บอกหอย สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้ มานะค่ะมื้อนี้พี่น้อง มาเกี่ยวเขาค่ะมารับจ้างเกี่ยวเขาค่ะพี่น้อง เพราะได้ค่าอาหารแล้งค่ะอาหารกับเขาแล้งค่ะ เส้นปลาเพิ่นไว้ห้าร้อยว่าสั่นบัดนี้มีเงินอยู่สามร้อยบาทพี่น้องเลยมารับจ้างเกี่ยวเขาเหลือขาดสองร้อยค่ะก้อนสีเกี่ยวเขาพี่น้องก้อนสีเกี่ยวเขานะ มาจวดจวดบักแซวนั่งกันก่อนค่ะ แก้เมื่อยค่ะแก้เมื่อย มาค่ะพี่น้อง หมักแซวแสบๆค่ะออกจากขวดได้ต้องปาดขวดก่อนค่ะแสบๆพี่น้อง เนี่ยบักแซวเฮาค่ะ นี่ก็เกลือออกมาเด้อบัดนะก้อนเสร็จเอากำลังก่อนค่ะก้อนเสร็จลงเกี่ยวเขาค่ะ อืม
จะได้บ่น้าค่าจ้างมากินแต่บักเสียวอยู่น่ะ ญาติแม่นมาได้อยู่
เดี๋ยว นายจ้างบุยูพี่น้องเดี๋ยวเนี่ย นายจ้างของหุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินหมกแซวจากบาทก่อน แซ่บๆค่ะ หลานก็จะทางไหนเกี่ยวเขายืนทางไหนบุญน่ะ หายไปใส่บุบุไปเขาหุ่มใส่บุญน่ะ ได้กินบ่นั่น <laughs> เอาออกจากขวดด้วยไหม หมกแซวดองค่ะที่เฮาดองไว้ตอนตอนไปเก็บพุ่นแล้วค่ะ แซ่บแซ่บกับเกลือพี่น้อง มาค่ะ อืม พักก่อนค่ะ เกี่ยวเขา เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ เอาเบิดรถพี่น้อง บองหอยก็เอา หอยหอยก็เอาไปน้ำค่ะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไว้ ซื้อเรือดำน้ำไหมพี่น้อง ซื้อเรือดำน้ำไหมมาไว้แต่เกี่ยวเขา เด้อคอยไปใส่เนาะ มามาพี่น้องเกี่ยวเขาน้ำกันค่ะ
ค่าแต่กินอยู่หันเพิ่นสิจ่ายบ่ค่าแรงเด้อน่ะเขาเหลียวเบิ่งบ่ทันได้พอกำอยู่
อย่าปากอย่าปาก เถ่าแก่บ่อยู่
กินอีกแล้ว
เถ่าแก่หาย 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 สิเหลียวหาเพิ่นก่อน
พี่เด้อบ่เกี่ยวเขามากินแต่บักเสียว
มันอยู่ทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เขาน้าฟัง
เขาน้ำปังค่ะพี่น้อง เกี่ยวไปให้ไก่ คนกินก็สิได้อยี่ดอก มันก็งามอยู่ค่ะ พ่อบังห้อยก็เอาน้ำ คันรถมาดูดเพิ่นก็บ่เบิ่นดูดให้พี่น้อง น้ำหลายโพด
สวัสดีค่ะ เก็บบักหอยไป ลาบมาเกี่ยวเขาค่ะมื้อน่ะค่ะ กับยายหลอดมาเกี่ยวเขา เราต้องเลือกเอาว่าหรือเกี่ยวหมดรถไหนยายหลอด
เอาแตอันแก่ตัว พ่อบอกหอยก็เอาไปน้ำค่ะ หอย เก็บหอยไปพร้อมค่ะทั้งเกี่ยวเขา
บ่กินยากคือยายหลอดปาดขวดรถห้างน่ะนั้นได้กินเพิ่นจะเห็น
ปาดขวดแล้วบ่ เท่าแก่จะไม่เห็นก่อนดิ
อืม เยี่ยม เสร็จละ เดี๋ยว อืม
ให้ให้
เอาออกก็ได้
บาตะมูลักกินหมักแซวมัน
อืม อืม ยันเพิ่นเห็นอะไรบ่กล้าเอาผ้าห่อหน้าออก อืมคนบอกหอยเอาบอกหอยไปลาบด้วยบ่ อืมดู หอยเชอรี่นี่ไง เอาไปก้อยหอย ยันไม่ได้ค่าแรงคือยายหลอดเรากินน่ะ
ค่าแรงสิได้เครื่องค่าเต้ เก็บหอยไปน้ำค่ะ ทั้งกินบักแซวไปน้ำ ทั้งเกี่ยวเขาไปพร้อมค่ะ บรรยากาศ ทงไฮทงนายินยินค่ะ
เก็บหอยไปน้ำ
ว่า ถึงเก็บหอย หอยก็น้อยใหญ่ๆเนาะ นี่ตัวน้อยใหญ่ๆพี่น้อง เต็มเรือแล้วค่ะเต็มเรือแล้วเอาเขาฟังกันเอาลากไป
หาเก็บหอยไป
ลากไป หอยค่ะ จับอยู่น้ำเขา ค่ะพี่น้องเก็บหอยไปน้ำค่ะ หอยใหญ่ๆ โอ้น้อยอ่ะ แห้งคักปะนะ เอาลากไป
ได้ละบ่นะ มาแล้วบัดนะ
เต็มเรือแล้วพี่น้องเต็มเรือแล้วค่ะ เขาฟังละ
เอาเอาจะจะจะบังหอยบังหอยบังหอยเอาลูกนี่นี่นี่
เอา
นี่หลอดน้องมุดนี่หลอดน้องมุดเอาไว้นี่เร็วเร็ว
หอย ไหน
นี่นี่อยู่ตีนน่ะยังไง บักหอยน้อยๆมันจมน้ำ ย่างไปและเหยียบมีแต่น้อยใหญ่ๆอยู่ในน้ำ
คนละ คนละเรือเลยพี่น้องคนละเรือค่ะ หนูเขาฟัง เอาไปถึงหอดฟังกัน
ก้อยบักหอยบ่ฮะ
ก้อยกับหอยกินเที่ยงสิ
สามพัน เออเออเออ
โอ้โห หอบกินเลยแล้วปะไป มาพี่น้องนั่งพักแล้วบัดนะอยู่ขึ้นมาไว้ได้สองลำสามลำแล้วค่ะกินบักแซวอีกค่ะนั่งเรือกินบักแซวพี่น้อง มาแซ่บๆค่ะ โอ้ยแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆอืม แซ่บหลาย อืม แซ่บ เปิ้ลเปิ้ล มาแม่มากินหมักแซวก่อน
เก็บหู
หักก่อน เราต้องเก็บเอาไว้ให้เราหอยอ่ะ กินหมักแซวก่อน
กินได้เจ้าของแท้เห็นว่าได้นั่งเรือ
มาแม่ นั่งพักหน่อย มาพักเข้าแม่ มากินหอยระวังเรือหล่นนะ
ว่าได้กินซ้ำ
เออ
รู้ใส่ละบักเสียว
บักแซวไปสาย โอ้ยลอยน้ำกันมาเนี่ย